ครับพี่น้อง ฝนตกแล้วครับผมฝนตกแล้วเด้อฝนตกแล้ว แล้วครับผมกล้วยดีใจครับพี่น้อง ฝนตกเหลือน้ำคือเอานะครับผม น้ำไหล อึ้งอยู่ออกว่าหมดเลี้ยงรุ่นรุ่นครับพี่น้อง น้ำหงสีตะเกานี่บ่พลาดเด้ อึ้ง กินอยู่นี่นอนอยู่นี่ นะครับพี่น้องมันผมบริบาลน้องมึงครับผมว่า อึ้งมันเป็นตะออกบ่นะครับ ผมว่านบ่เนี่ยแล้ว หันน้ำได้หงปานนี้เนาะ ออกแท้พี่น้อง ฟังมึงเกียดก่อน ตอนนี้ยังลิ้นอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ยังลิ้นอยู่ครับพี่น้องทันรุ่นครับผม ขันยังตกอยู่ยังสี่นะครับมือแรงนะครับผมโมเน่นะครับผมอึงอึงอาชัวครับผมอึงไข่นะพี่น้องนะอึงไข่อึงเผานะครับผมหมองที่บ้านที่บ้านอยู่นี่ท่านได้ออกเด้อครับปีนี้เด้อพอดีฝนท่านได้นี่ปันใด ฝนท่านได้ไอ้ตกโดดมาได้นะครับพี่น้องฝนมันตกอยู่แต่ว่าท่านได้ตกแห้งมาได้นะครับผม ปลานะครับเสียงเขียดห้องนะครับพี่น้อง งัวแม่ลูกอยู่พุ่นนะครับผม งัวบ่ค่อยมักฝนมาได้ดอกงัวบ่คือยังกล้วย กล้วยนี่บ่ฝนก็ลงน้ำนะครับผมฝนตกแห้งมากครับผม แต่บ่ฮ้อนเนาะ คันอยู่กับน้ำกับหญ้าจังซี่นะงามครับพี่น้อง นะครับผมกล้วยงามกล้วยไทยนะครับผม กล้วยไทยบ่แม่นกล้วยพันธุ์นะพี่น้องเด้อกล้วยธรรมชาติกล้วยพันธุ์ไทยเฮานี่แหละครับพี่น้อง นะครับผม กินหญ้ากินน้ำไปนะครับผม เลี้ยงตามธรรมชาตินะครับผมปล่อยบ่ได้ช่วงนี้เพราะว่าเขาเจ้าเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนนะพี่น้อง คันแม่นฝนตกนะครับช่วงไอ้นี่ครับดึกๆยามมื้อคืนนี่ อึ่งพี่น้องบ่ต้องสืบเลยมื้อนี้ เดี๋ยวจังหน่อยก็ฮ้องครับผมเดี๋ยวค่ำมาจังหน่อยนะครับผม ฮ้องเอิงเอิงเอิงนี่ครับผมอึ่งอึ่งอึ่งเผาพี่น้องอึ่งเผาอยู่ออกมาว่างไข่นะครับผม ฝนตกน้ำน้ำหงเสียนะครับผมเริ่มแล้วออกมาว่างไข่ออกมาว่างไข่ครับ บรรยากาศนะครับผมบริบาลภาคเมืองบรรยากาศฝนตกลิ้นนะครับ บรรยากาศฝนตกลิ้นนะครับฝนฝนตกลิ้น กล้วยเด่นน้ำนะครับพี่น้อง วิธีอีสานวิธีชาวไร่ชาวนาชาวหัวชาวสวนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวงานแล้วก็มาเมืองงัวเมืองกล้วยนะครับ เห็นแล้วพี่น้องเอ้ย วิธีอีสานบ้านเฮานะครับผม กล้วยนอนน้ำนะครับผม งัวหน่อย บ่ค่อยมักฝนมันใดงัวแม่ลูกนะครับอยู่หันละอยู่หันละเดี๋ยวเยียวยาไม่กิน นะครับผม เลือกกินอะไรมันก็จีจอยเด้บ่อ้วนเด้ ต้องเลี้ยงหญ้าเก่งๆเด้มันจังสิอ้วนนะครับผมงัวแม่ลูกนะครับผม งัวกิบเปาะนะครับ บ่คือยังกล้วยกล้วยนี่กินกล้วยนี่กินบ่ฮีปานใดนะครับผม เลยอ้วนเนี่ยนะครับ มาก็มีอย่างนึงน้ำบ่ขาดนะผมบ่ขาดน้ำจะจะอุดมสมบูรณ์นี่สิแหละครับพี่น้อง นะครับพี่น้องมื้อแลงนี่บ่ต้องสืบแล้วครับมื้อนี้อึ่งครับผม อึ่งสิออกมาไข่ครับพี่น้อง เดี๋ยวจังหน่อยก่อนค่ำๆค่ำๆจังหน่อยก่อนเดี๋ยวมันอีกมันก็ฮ้องครับผมเดี๋ยวมันฮ้องเดี๋ยวบ่ได้บ้านสิพา พามาเมืองนะพามาฟังเมืองว่าอึ่งมันฮ้องจังไดนะพี่น้องเนาะ นี่แหละครับผมชีวิตอีสานบ้านนาชีวิต ชาวไร่ชาวนาชาวหัวชาวสวนเด็กเลี้ยงควายครับพี่น้อง แค่นี้เนาะ ฝนลิ้นแล้วมันจะเปียกเดี๋ยวบ่ได้บ้านจะไปชาร์จไฟไปก่อนครับผมเจอกันมื้อแลงครับผมไตอึ่งบ๊ายบายครับ